เมื่อพูดถึงหม้อชาบูคุบุคุแล้วล่ะนะสำหรับญี่ปุ่นนะนะเรื่องนี้เป็นถึงนิทานเรื่องเล่าเก่าแก่ที่เจ้าทานุกิแปลงร่างเป็นหม้อชาเพื่อคุณตาใจดีและก็เป็นเรื่องที่มีชื่อเสียงเล่าสืบต่อกันมาช้านานเลยทีเดียวนะ
อ๋อ อ๋อครับเราจะมาชมเจ้าหม้อปุดๆนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่แล้วครับทุกท่านชักเริ่มสนใจขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะฮะ
โอ้ยก็ต้องสนใจสิคะถามอะไรเยอะแยะ
ครับสนใจครับ
สนใจจริงหรือเปล่าดูเหมือนไม่ตื่นเต้นเลยนะ
เนี่ย
อ๋อตื่นเต้น
สนใจ มากๆเลยล่ะค่ะ
ถ้าหากว่าสนใจเจ้าหม้อชาบูคุ
ค่ะ
นะฮะ
บุคุ
ครับ
ก็เชิญชมกันได้เลยนะ
อืม
เอาละครับ
ครับ
ค่ะ
ไปกันเลยสาม สองหนึ่งมาแล้
ก็หม้อ
ว
ก็หม้อต้มชาธรรมดานี่คะ
ต้มชาธรรมดานี่คะ
จริงๆแล้วมันไม่ธรรมดานะครับตรงที่พอเราใส่อะไรลงไปข้างในแล้วนะมันจะต้อง เป็นแบบนี้ครับ พอใส่ปุ๊บมันก็จะบุ้มตุ้มตามแน่นอน
อืมใช่แล้วล่ะใช่แล้ว
ผมจะลองทำให้ดูกันแล้วกันนะครับ
อืม
อันนี้รู้จักไหมครับมันคืออะไร มันคือลูกหมูสามตัวครับ
อ่ารู้จักรู้จักรู้จักอืม
เออพอจะรู้ไหมว่าอันไหนตัวจริงอ่ะ
อ่าชัดเลยขวามือขวามืออืม
อ่าอ่าละครับตัวซ้ายมือต่างหากแล้วแหม
อ่าซ้ายมือก็ได้
อ่าดูครับมันเพิ่งจะเดือดนะครับเราจะลองใส่ลูกโป่งที่ดูแฟบนี่ลงไปนะครับ ลงไปแล้วครับทีนี้เรารอสักประมาณหนึ่งนาทีนะครับฉะนั้นยมดาคุงขอสักห้าคนที่นายนับถือกันแล้วกันนะ
ฮะ
อืม
อ่าอ่าเอาเลย
อืมจะเป็นคนไหนกันนะ
อ่า
เขาคือใครครับ
อ่า อาโซซังครับ
อ่าอาโซซังเหรอ
อาโซทาโร่ซังครับ
อาโรซังอ๋อแล้วก็สองคนแล้วสองคนแล้วแล้วใครอีกฮะฮะสองคนแล้วอ่ะ
เอ่อ สองคนนั้นเขาเป็นแบบว่าเป็นตัวอย่างของผมเลยละครับ
อ๋อ
อ้าว
อ๋อ
จะดีกว่านี้ถ้าเรารู้จักกันนะ
ดูนั่นครับดูนั่นครับ
โอ้ดูดูดูมันปูขึ้นมาแล้วมันปูขึ้นมาแล้วมันเริ่ม
เออ เออ
โอ้
ล้นแล้วล้นหม้อแล้วล้น
ว้าวว้าว
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
หม้อแล้ว
โอ้โห
อ่าใช่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเออ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
โอ้ ยอด
อ่า
โอ้
และนี่แหละครับเรื่องมหัศจรรย์ของฮอรัสหม้อชาบุคุบุคุนี่เอง
โอ้ โอ้ยล้นแล้วล้นแล้วอันตราย
โอ้ดูสิ
โอ้ยมันชักใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกทีแล้ว
อันตรายดูสิ ล้นแล้วอ่ะ
อืม
มันจะระเบิดไหมเนี่ยฮะอ่
ว้า
โอ้
านี่ไง
วมาสุดยอดเลยเนาะ
เจ๋งจริงๆเลยอ่ะโอ้
เป็นยังไงบ้างครับ
เออ
ย
เจ้านี่งั้นทุกท่านปลด
อืม
safety bar แล้วลงมาได้เลย
ค่ะอัตโนมือเลย
เออ
เจ้านี่แปลกจริงๆนะแค่ใส่ไปในหม้อชาธรรมดาพองขึ้นได้
อ๋อ
มาเลยครับเชิญครับ
ขนาดนี้เลยนะเออ
โอ้ยเพราะอะไรล่ะคะ
แหมงั้นเดี๋ยวจะเปิดเผยความลับของเจ้าหม้อชาบูคุบุคุให้ก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
มันอยู่ที่ของเหลวที่ใส่อยู่ในลูกโป่งนั่นเองฮะความจริงแล้วเนี่ยแทนที่เป็นอากาศเราใส่แอลกอฮอล์ไปเพียงสิบซีซี
อ๋อค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าแอลกอฮอล์เปลี่ยนสถานภาพจากของเหลวแล้วก็มันจะเป็นยังไงนะ และถ้ามันเปลี่ยนเป็นสถานะก๊าซแล้วล่ะนะมันก็จะพองขึ้นมาทันทีเลยล่ะ
เห็นแล้วลุ้นเลยล่ะค่ะ
ความจริงอะนะ
ค่ะ
ถ้าแอลกอฮอล์เป็นก๊าซแล้วก็จะมีปริมาตรเพิ่มเป็นหนึ่งพันเท่าเลยด้วยรู้ไหมล่ะ
โอ้ย
โอ้
หนึ่งพันเท่าใช่นะเป็นอย่างนี้แหละทุกๆคน
หนึ่งพันเท่าเลยอ่ะ โอ้
พันเท่านะครับเยอะมากนะ
อืม
อุ้ยหนึ่ง
ตั้งหนึ่งพันเท่าอ่ะ
ใช่เยอะมากๆพันเท่า
ใช่แล้วหนึ่งพันเท่า
เออ
ขอโทษนะที่รู้สึกตัวช้า
งั้นเรามาลองกันดูอีกทีนะครับเพื่อคุณอิซุมิซังจะได้อินกับเราหน่อยนะครับ
อืมก็แค่ใส่ลงไปในนี้เองเหรอคะเนี่ย
อ่า
อ๋อใส่แบบนี้เหรอ
อ่า
แล้วมันนึกชื่อคนที่ชอบต่อเอาไหมล่ะครับ
ทำไมนี่ยังอยากจะนึกอีกเหรอฮะ
ครั้งนี้อยากจะให้พองสุดๆเลยล่ะค่ะอยาก
อ่า
โอ้
ให้พอง
ตอนนี้แอลกอฮอล์
อย่าลืมนะครับว่า
ใช่
มันจะเป็นของเหลวอยู่นั่นเอง
สิบซีซีมันจะได้ถึงหนึ่งพันเท่าเลยนะครับ
อ๋อ
อ่าก็ต้องประมาณสิบลิตรนั่นแหละ
สุดยอด
ก็คงต้องรอให้มันเปลี่ยนเป็นก๊าซนะ
อืม อืม
โอ้
อืม
เอาละมาแล้วมาแล้วมาแล้วหม้อเพเยอะแล้วมาหม้อเพเยอะแล้วนั่นนั่นนั่น
มาแล้ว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 
โอ
นั่น
นี่เห็นไหม้ล่ะ
โอ้โห
อ่า
อะไรจะขนาดนี้ล่ะเนี่ยฮะ
อื ม
โอ้ประมาณนี้ประมาณนี้พอได้นะครับดูดิดูดิดูดิ
สุดยอดไปเลยฮะ
มาสุดยอดนะ
สุดยอดเลย เยี่ยมมากโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โ
สุดยอดจริงๆเลยเจ้านี่อื ม
โอ้ดูสิดูโอ้
ห
เย
สุดยอด
อ่
้
ถ้าปล่อยไปนานกว่านี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเออ
า ผมว่าคราวนี้อิซุมิจังชักจะอินแล้วล่ะครับ
เออใช่แล้วล่ะค่ะพอให้มันพองขึ้นเรื่อยๆก็ชักตื่นเต้นมากเลยล่ะค่ะ
ค่อยๆพองขึ้นมาได้ยังไงนะครับ
มีอะไรหลายๆอย่างให้ประหลาดใจมากเลยนะคะเนี่ย
เอ๊ะเหมือนมีใครหายไปหรือเปล่าเนี่ยลองเรียกเขาออกมาดูดิอย่ามาด่าโคง
อืม
มาแล้วครับ
มามาทางนี้เลยมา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 
ครับผมเอาเจ้านี่มาด้วยนะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ดีเลย
แล้วทำไมไม่เอาไปจับของร้อนๆเล่าปกติมันต้องสลับข้างกันไม่ใช่เหรอฮะ
เออผม กลัวว่าหมูมันจะร้อนนะครับ
อ่า อ๋อ
อืม
อ่าอ่าอ่าเอาไงแล้วแต่ถนัดแล้วแต่ถนัด
อ้าวให้ไวพ่อหนุ่มให้ไว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปจับแล้วมันร้อน
อ้าว อ้าวลองเทดูลองเท
เออ
ครับ
ไวเข้าไวเข้า
ดูก่อนเทเลยเทเลย
เทแล้วนะครับ
อืม
อ่าเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อืมอ่าเทเลยอ่า
เอาละครับเทเลยนะครับ
เออเทเลย
โอ้อุ้ย
อ่ะ
เอาละ
ถอยออกมาหน่อยจ้ะถอยออกมาหน่อยจ้ะถอยถอยออกมา
อาค่ะถอยแล้ว
ตอนนี้เทน้ำร้อนลงไปแล้วนะครับ
อ่า พอเทน้ำร้อนลงไปแล้วมันก็จะเป็น
อืม
มันจะเป็นยังไงมาจับตาดูกันต่อไปนะครับ
เออ ใช่ครับอืม
แม่ เยี่ยมมากเทน้ำร้อนได้เก่งมากสมกับเป็นยามาดา
โอ้
อืม
คุงแรงดีจริงๆเลยนะเนี่ยดูดิ
เออ
โอ้
โป่งพองแล้ว
โอ้
พองขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเห็นไหม
เออ
อ่าคราวนี้คงจะเห็นชัดแล้วนะครับเห็น
โอ้ใช่ใช่โอ้ โอ้สุดยอด
อ่า
ไหมครับเห็นไหมครับมันพองขึ้นมาครับ
เลยอ่ะจริงด้วย
เออ
ชัดเจนเลยนะครับดูดิดูดิดูดิเห็นไหมเห็น
ใช่ครับครับ พอเข้าไปแล้ว
โอ้
ไหมเห็นไหมเห็นไหมพองใหญ่เลยพองใหญ่เลย
ครับพอเข้าไปเรื่อยๆครับ เอ
โอ้ยไม่จริง
อ
โอ้
มั้ง
โอ้พอง
อ่า
ดูสิ
เห็นไหม
อ่านั่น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 
โอ้
เออ
อ่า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 เออใช่พองดีกว่า
อืดเข้าไปละอืดเข้าไปละเออ เออเหรอเหรอพองดีกว่าเหรอ
พองครับ
อ่า
เออ
โอ้สุด
เห็น
เออ
ยอดเลย
ไหมครับแต่ละลูกแต่ละลูกพองขึ้นมาใหญ่แล้ว
เออ เออเห็นไหมเออ
โอ้ยขอลองดูจากข้างบนนะโอ้เหมือน
อ่า
เออ
มีชีวิตเลยอะดู
โอ้ใช่
ใช่
สิ
จริงๆ
ใช่
มันดู
ด้วย
ใช่ใช่
ดิ้นได้น่ารักดีนะน่ะ
โอ้โ
ค่ะ
เออ
หดูสิเห็นไหม
เหมือนมีชีวิตเลยค่ะ
สุดท้ายจะพองขึ้นถึงพันเท่าไหมล่ะครับเนี่ยอ่ามาเริ่ม
เออ อืม
โอ้
กันต่อไปลุ้นกันต่อไปครับอ่าดูดิยังพองขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม เออใช่แล้ว
ยอดไปเลยนะ
อ่า ดูดิเห็นไหมมันปูดขึ้นมาใหญ่แล้ว
เออ ฮะ เดี๋ยวต้องล้นขึ้นมาแน่ๆเลยอืม
นี่อย่างนี้ในงานปาร์ตี้ก็ไม่ต้องเหนื่อยเป่ากันแล้วอ่ะ
เออ